การจัดการน้ำ อุทกภัย และภัยพิบัติ ประเทศไทยดินแดนที่งดงามด้วยธรรมชาติ แต่ก็เปราะบางด้วยภัยพิบัติที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซึ่งเป็นภัยที่มาจากธรรมชาติอาทิ แผ่นดินไหว อุทกภัย อัคคีภัย พายุ สึนามิ และโคลนถล่ม หรือที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์ อาทิ การสูบน้ำใต้ดิน การปล่อยแก๊สเรือนกระจก การเปลี่ยนทางน้ำจนทำให้เกิดภัยแล้งและน้ำท่วมเป็นต้น แม้ภาครัฐจะมีมาตรการช่วยเหลือในทุกครั้งที่เกิดภัยพิบัติ แต่ข้อจำกัดด้านโครงสร้างอำนาจหน้าที่และการขาดเครื่องมือ ก็ยังคงเป็นอุปสรรคต่อการช่วยเหลืออย่างทันท่วงที เราทุกคนจึงต้องมีส่วนร่วมในการป้องกันด้วยการเรียนรู้ ทำความเข้าใจ และหาวิธีรับมือกับผลกระทบที่จะตามมา เพราะไม่ใช่แค่ทรัพย์สินที่ได้รับผลกระทบ แต่จะกระทบถึงชีวิตความเป็นอยู่ เศรษฐกิจ สังคม และระบบนิเวศ การเตรียมความพร้อม วางมาตรการป้องกันความเสียหาย ระบบเตือนภัย แผนการอพยพ เป็นตัวช่วยลดความรุนแรงและบรรเทาความสูญเสีย การกระจายอำนาจในการจัดการภัยพิบัติสู่ชุมชน เพื่อให้เจ้าหน้าที่ในชุมชนได้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ พร้อมอุปกรณ์ที่เหมาะสม การตอบสนองที่รวดเร็ว การตัดสินใจในสถานการณ์คับขัน ล้วนต้องมีแผนการบริหารจัดการที่ชัดเจนและถูกต้อง
การบริหารจัดการภัยพิบัติคือ กระบวนการที่เกี่ยวข้องกับการวางแผน การเตรียมพร้อม การตอบสนอง และการฟื้นฟูต่อเหตุการณ์ภัยพิบัติ โดยมีเป้าหมายเพื่อลดความเสี่ยงและความสูญเสียดังนี้ การประเมินความเสี่ยง การระบุและประเมินความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นจากภัยพิบัติต่างๆ โดยความเสี่ยงอยู่ในระดับที่ยอมรับได้หรือไม่ การเตรียมความพร้อมการจัดทำแผนปฏิบัติการ การฝึกซ้อมการจัดหาอุปกรณ์และทรัพยากรที่จำเป็น เพื่อให้สามารถรับมือกับภัยพิบัติได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยลดความสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินของผู้คน ลดผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น การตอบสนอง การช่วยเหลือผู้ประสบภัย การอพยพ การจัดการกับผู้ประสบภัย การฟื้นฟูสภาพพื้นที่ การเยียวยาผู้ประสบภัย ช่วยให้ชุมชนสามารถฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วและยั่งยืน มาตรการการจัดการน้ำอุทกภัยและภัยพิบัติ การจัดการน้ำท่วมแบ่งเป็นสองมาตรการ หนึ่ง มาตรการใช้สิ่งก่อสร้างได้แก่ หนึ่ง การสร้างเขื่อนกั้นน้ำและผนังกั้นน้ำ สอง การปรับปรุงลำน้ำทางระบายน้ำอ้อมตัวเมือง สาม การสร้างฝายชะลอน้ำและแหล่งเก็บกักน้ำเพื่อบรรเทาน้ำท่วม สี่ การสร้างอ่างเก็บน้ำ ห้า การปรับปรุงระบบระบายน้ำ สอง มาตรการไม่ใช้สิ่งก่อสร้าง หนึ่ง การพยากรณ์และเตือนภัยน้ำท่วม สอง การให้ความรู้และข้อมูลสาธารณะ สาม แผนรับมือน้ำท่วม สี่ แผนบรรเทาทุกข์
การจัดการภัยแล้ง การเตรียมความพร้อมก่อนเกิดเหตุได้แก่ การวางแผนและจัดการน้ำ จัดทำแผนปฏิบัติการป้องกันและระงับภัยแล้ง สำรวจและขุดลอกแหล่งน้ำ สร้างแหล่งเก็บกักน้ำในดินและบนผิวดิน เก็บน้ำและติดตั้งถังเก็บน้ำสูงเพื่อสำรองน้ำไว้ใช้ในยามขาดแคลน การปรับตัวด้านการเกษตร ส่งเสริมการปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยหรือทนแล้ง ปรับเปลี่ยนวิธีการทำการเกษตรให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่เช่น การใช้ระบบน้ำหยดการคลุมดิน เพื่อลดการระเหยน้ำ และการปลูกหญ้าแฝก การเฝ้าระวังและเตือนภัย ติดตามสภาวะอากาศและรับฟังคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยา เตรียมพร้อมหมายเลขโทรศัพท์ฉุกเฉินสำหรับการขอความช่วยเหลือ การประชาสัมพันธ์ สร้างความตระหนักรู้และให้คำแนะนำแก่ประชาชนในการรับมือภัยแล้ง สภาพอากาศรุนแรงและแปรปรวน ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป ภัยธรรมชาติก็เกิดถี่ขึ้นหนักขึ้น และกระทบชีวิตเราทุกคน เส้นทางคมนาคมถูกตัดขาด การช่วยเหลือยากลำบากกระทบกับการใช้ชีวิตประจำวัน
ดินถล่มคือหนึ่งในภัยพิบัติทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นจากการย้ายมวลหรือการเคลื่อนตัวของดิน หิน โคลน หรือเศษซากต่างๆ ตามความลาดชันของพื้นที่ ภายใต้อิทธิพลของแรงโน้มถ่วงโลก โดยทั่วไปแล้วดินถล่มมักเกิดขึ้นตามหลังปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอื่นๆ เช่น น้ำป่าไหลหลาก แผ่นดินไหว หรือขณะเกิดพายุฝนรุนแรงที่ทำให้มวลของดินไม่สามารถคงตัวอยู่ได้ ดินถล่มมักเกิดขึ้นจากการมีตัวกลางเช่น น้ำ กระแสลม เป็นปัจจัยหลักที่ส่งผลให้ดินมีน้ำหนักเพิ่มขึ้น หรือมีแรงยึดเกาะระหว่างมวลดินลดลง ทำให้เกิดการเคลื่อนย้ายมวลดินหรือการพัดพาที่นำไปสู่การถล่มลงมานั่นเอง ประเทศไทยเรามีชุมชนที่มีผลกระทบจากดินถล่ม สิบเจ็ด จังหวัด หากอยู่ในเหตุการณ์ดินถล่มต้อง หนึ่ง อพยพไปตามเส้นทางที่ปลอดภัย สอง อยู่ห่างจากลำน้ำให้มากที่สุด สาม หลีกเลี่ยงเส้นทางแนวไหลของดินหรือน้ำไหลเชี่ยว สี่ ถ้าพลัดตกน้ำให้หาต้นไม้เกาะไว้และพยายามหนีให้พ้นน้ำ ไม่ว่าจะเป็นภัยพิบัติใดๆ เราควรรู้ ห้า วิธีต่อไปนี้ เตรียมแผนฉุกเฉินให้พร้อม กำหนดเส้นทางอพยพ จุดรวมพล วิธีแจ้งเหตุ และกระจายข่าวสารให้คนในชุมชนรู้ทั่วกัน ฟิตร่างกายให้พร้อม จัดบ้านให้มั่นคง พาสัตว์เลี้ยงไปยังจุดปลอดภัย และอย่าลืมฝึกซ้อมการอพยพเสมอ ของจำเป็นควรจัดเตรียมล่วงหน้า น้ำสะอาด อาหาร ยา เสื้อผ้า และอุปกรณ์สื่อสารรวมไว้ในถุงฉุกเฉิน พร้อมหยิบใช้ทันที อย่าให้ข่าวปลอมทำให้หลงทาง ติดตามสถานการณ์จากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถืออยู่เสมอ เผยแพร่ความรู้ด้านภัยพิบัติให้ครอบครัว เพื่อนบ้าน และชุมชนของคุณ เพราะการรู้เท่าทันคือจุดเริ่มต้นของการเอาชีวิตรอด
ภัยพิบัติอาจหยุดไม่ได้ แต่ความเสียหายเราลดได้ด้วยการเตรียมตัวอย่างชาญฉลาด